สวัสดีครับผมมิตรถาพาไปเที่ยวครับ เอาละเช้านี้ก็ ตื่นขึ้นมาก็ไปซื้อไอ้ ของมากินนะครับ ซื้อของมาเออกระเพาะปลานะครับกระเพาะปลา มีกระเพาะปลานะครับ แล้วก็มีไข่ มีไข่นะครับ มีเส้นหมี่ แล้วก็จะมี หน่อไม้และมีไก่นะ มีมีเนื้อเนื้อไก่เนื้อด้วย มีรากผักมีผักชีอะไรนี่นะครับ แล้วก็ ผสมใส่มะนาวไอ้ น้ำส้มใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยนะครับไม่เยอะ สามสิบบาทครับนี่สามสิบบาท เช้านี้นะครับ เอาแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ครับ ชิมอันแรกก่อนกระเพาะปลา อืมอร่อย อันนี้หน่อไม้ หน่อไม้ต้มนะครับ สามสิบบาทนี่ไม่แพงนะครับ กระเพาะปลาบ้านเรานี่ เป็นที่นิยมเหมือนกันนะครับในประเทศไทยเรานี่ เช้าๆได้กินกระเพาะปลานี่มันอร่อย อืม กระเพาะปลานี่ <coughs> แต่ละท้องที่ขายไม่เท่ากันนะครับบาง บางจังหวัดก็ขาย ยี่สิบสามสิบ บาง บางสถานการณ์ก็ขาย ห้าสิบมั่งหกสิบมั่งเจ็ดสิบมั่งแล้วแต่นะครับมันแล้วแต่ว่าคนมันขายในท้องถิ่นใน ที่ต่างๆเป็นเศรษฐเขตเศรษฐกิจหรือไม่เศรษฐกิจนะครับ ธรรมดานี่ ไข่นี่นะ ที่เรากินเนี่ยส่วนมากจะเป็นไข่นกกระทา แต่นี่เขา ใช้ไข่ไก่นะครับไข่ไก่ แล้วก็มาผ่าซีกนะผ่าซีก บางเจ้าก็น้ำจะเข้มข้น นะบางเจ้าน้ำก็จะใสเอาเอาแน่นอนไม่ได้นะครับ อืม อืม ไอเหมียวมันมาร้องข้างๆ อันเบิ่มเลย ไข่เบิ่มซีกหนึ่งฮะ เอาละครับสำหรับวันนี้ผมพิสถาพาไปเที่ยว ขอขอบคุณท่านผู้ชมอย่างยิ่งครับที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามรายการเราต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ
บ้านกวาดบ้าน ทำไม่ไหวอะ